โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมลิงก์เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะและวันนี้เสียงก็อาจจะดีๆหน่อยเนาะเพราะว่าแบบ วันนี้ก็อัดตอนเช้าๆไม่ได้อัดตอนค่ำๆเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ตู้ Ganyu เข้านะ ม่านหมอกแห่งมีค่าเนาะ ก็ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนอะไรต่างๆนานารวมถึงเสียงหมาเห่าเนาะ นี่ วันนี้เราจะมา จัดหนักจัดเต็มกัน ทำการ นี่แหละเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาละเราไม่พูดมาก เปิดบุญบารมีไปเม็ดแรก กับตู้ธรรมดาไปก่อน ปึ๊บ ชัดเจน ชัดเจนมาก เอาล่ะเรามาเล่นตู้หลักกันสัก3เม็ดก่อนเนาะ ปึ๊บ ชัดยิ่งกว่าชัดอีก ไหม อีกเม็ดนึง เหมือนเดิมเรือ อีกเม็ดนึงมา ชัดเจนเกลือ เกลือจัดจัด ไหนวะ ดูดิตอนนี้เรา มีการันตีอยู่ที่ แป๊บนึงเนาะ อันเวโดอยู่แถวสุดท้ายปุ๊บ มี2 2 6 2 12โอ้มีการันตีอยู่12ครั้ง อะไร โอเค เราไปแลกมาก่อนสัก เท่าไหร่ดีสัก แลกมาก่อนสัก 1,600อ่ะ1โลไปเน้นๆ ปุ๊บ แลกเปลี่ยนมา เอานะ เน้นๆไป ม่วงมา ทองไม่มาม่วงมา ไปได้อะไรได้เลยหอกดาบ ดาบ ดาบอีก สมุด ดีจริงๆ ขอให้5ดาวอย่าออกของแบบนี้นะ แน่นๆดีจริงๆ โอเค ต่อดีครับ มา อีก 1,500 เจม 1,500 เจมลบ1ป่ะ ลบ1ไปปั๊บ เราจะไม่สุ่มทีละครั้งไม่อะไรทั้งนั้น ครับ มาแล้วมาแล้ว ต้องใช่ละต้องใช่ละต้องใช่ละ ขอเถอะนะการ น้อยโอ การ มาละมีเพื่อนมาลุ้นอีกคนนึงนะครับทุกคน มายังวะเพื่อน มายังวะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค มา อาจจะออกไปอันต่อไป ใช่ป่ะมึงคิดว่ามันใช่ป่ะมึงคิดว่าจะไปการป่ะ ต้องการเลยป่ะ
เฮ้ยต้องใช่ดิ ขนาดนี้แล้วอ่ะ
มือไม้สั่นไปหมดแล้วเพื่อน ใช่เว้ย
เฮ้ย
อ้าว มาแล้วตั้งแต่40 โลแรก อ้าว
เอา
กูเหลือเพชรอีกเยอะเลย
นี่ฝีมือเพื่อนเรา
กูเหลือเพชรอีกเยอะเลย
อาวุธต่อเลย ยังไงจะสุ่มเอาปลดตีหนึ่งว่าอาวุธต่อ
อ๋อ มาแล้ว อ๋อกู ไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย ถ้ากูมีกล้องนะกูอยากจะอัดให้ทุกคนเห็นจริงๆเว้ยตอนนี้กูทำหน้ายังไงอะแบบหน้าแบบเหี้ยมากเลยเว้ย ยิ้มได้แบบเสลอมากเลยอะ วันนี้มาอัดคลิปนี่เสียงใส่เต็มมากทั้งหนาวทั้งดีด
ยิ้มแบบหน้าสดเลย
รอเวลา วันนี้แทบจะนับเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะกลับจากโรงเรียนมาได้นี่
รอเวลาแค่นั้นแหละ
นับเป็นชั่วโมงไม่พอดิ
พูดต่อเลยไหมฮะ
นับเป็นวินาทีเลยด้วยซ้ำเว้ย กูด้วย แต่ละวินาทีที่ผ่านมานี่ ยาวนานมาก40 โลแรกครับ
อาวุธต่อเลยไหม
แป๊บนึง
อาวุธต่อเลยไหม
ดูงบก่อน ตอนนี้ ร้านค้าเหลืออีก 9,000 ปั๊บปั๊บปั๊บพับ
มา
1,600 เน้นๆ
เอาเน้นๆเลยนะพี่น้อง
ใช้มาแบบไม่เสียดายเลยเว้ยไม่เสียดายเลยไม่เคยใช้อะไรแบบฟุ่มเฟือยขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย
อุ้ย
ตอนนี้แบบ
ครั้งหนึ่งก็ใช้คุ้ม
มือไม้สั่นไปหมดเลยเว้ย อีกทีสักทีจะเป็นอะไรไปล่ะลูกเฮ้ยโอ้โห โอเคไป ผ่าน
ไปครับครับ
เฮ้ยโนเอลก็น่าจะปั้นได้ทีหลังอยู่นะเพราะว่า
โนเอล
นางก็ออกมา สองดาวแล้วเนี่ยตอนนี้
ตีสองแล้ว
เอาไว้ปั้นทีหลัง โอเค เอาล่ะ เปลี่ยนแผน40 โลพอละกูขออีกโลนึง ขอกับ Ganyu อีกโลนึง
คำขอเป็นผลหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยขออีกโลนึงแล้วจะย้ายไปไอ้นี่ละ
ดีทองอีกทองอีกมีเลย
เดี๋ยวแป๊บ เรามีเหรียญในนี่เราจะไม่ใช้ฟุ่มเฟือยเราต้องถนอมเอาไว้ เอาละ
เดี๋ยวเราเอาไว้
กดมาอีก 1,500 เนาะ ฟังจากเสียงก็รู้ได้เลยเนี่ยกูสั่นมากเลยเนี่ยตอนนี้ทั้งหนาวทั้งตื่นเต้นเว้ย
ที่ได้มาก็ดีใจแล้ว
โอเคมา ลุยเลย เพิ่ม สีทองต้องมาแล้วป่ะลูก โอ้ย โอ้ยเจ็บ
กดร้อนกดแสบเลยทีนี้
โอ้โหโอ้โนเอลกูว่ากูต้องปั้นโนเอลจริงๆแล้วว่ะ
โนเอล
ดูเอาไว้นะเพื่อนนะ ดูเอาไว้นะ กูจะไม่เสียดายแล้วนะ ตามนี้เลยเพื่อน
นี่สิ นี่สิเพื่อนกู
เอาละมาเช็ค ไอ้ การันตีตู้อาวุธก่อนเนาะตอนนี้เรามี เคยได้5 ดาวป่ะวะ กูจำไม่ได้วะ
ไหนไม่เคย
โอเคไม่เคย ม
ไม่เคี ย
สี่สล็อต4 ช่อง 4 ช่อง 4 ช่องคูณ6ได้เท่าไหร่6 4 24มีค้างตรงนี้อีก ช่องหนึ่ง25โอเคมา ขอละทองมาทองมาขอให้มาเป็นธนูนะไม่ใช่ดาบต้องธนูนะไม่ใช่ดาบ
ดาบสกาวาด ดาบใส่ห้องให้โนเอลไปเลย
สีม่วงมาจังหวะนี้ ไม่ค่อยลุ้นไม่ค่อยลุ้น ผ่านผ่าน ผ่าน ผ่านไป ไป ไม่เอา ไม่ ม่วงอีกอันก็ยังดีนะ ม่วงอีกอันก็ดีนะเพื่อนนะ โอเคมันไม่มีอีกอันให้กูเลยวะเพื่อน
คำขอไม่เป็นผลไง
อาราเมตต่อไป ปึ๊บ ฟึบฟึบโอ้โห โอ้ดาบอะไรเนี่ยเดบิว
โอ้โหดาบ
ไม่รู้ดาบอะไรไม่รู้เอาไว้ก่อนผ่านผ่านผ่านไปไม่เอาไม่เอาผ่านผ่าน ไม่ ผ่าน ผ่านไป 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 โอ้ได้ดาบไอ้นี่มาตั้ง2เล่ม
今のうちに。
ได้มาตั้ง2เล่มเลยนะ
อยากเห็นการอยู่เร็วๆว่ะ
จะสุ่มตู้อาวุธต่อดีหรือเปล่าวะหรือว่ากูจะสุ่มตู้
อยากเห็นการอยู่เร็วๆว่ะ
Ganyu ต่ออีก 2โล
เอ้ย เพื่อลูกรักหน่อยครับ เพื่อลูกรักไง
สุ่มตัวละครใช่ไหมได้มา ชิบ
ต้องตีหนึ่งแล้วขนาดเนี้ย
ไปอีกเม็ดหนึ่งลูกมาเออ เอาไม่รักดีขนาดนั้นเลยเหรอ ค่าสินสอดไม่พอแล้วเหรอ
ประมาณว่าตัวเดียวก็พอแล้วประมาณนั้น
โอ้โห โอ้ดาวเฮียนี่มันเป็นอะไรกับกู
โอ้โห เดอะเบล
มันออกมา3-4เล่มแล้วนะเว้ย อย่าบอกนะว่าไม่ได้ตัว
เอ้ยอาจจะลุ้นให้ฟันโนเอลก็ได้ ใช่จริงสิ
กดไป ชัดเจนมาก ตู้ตัวละครนะเว้ย
อาวุธล้วน
มา ครั้งสุดท้ายก่อนจะไปสุ่มเหลือๆกับอีกไม่กี่ครั้ง ทีละครั้ง สั่งสมมา
เอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เสียไปตั้งมากมาย
ต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วล่ะ
สั่งสมมาแล้วเสียไปตั้งมากมาย ลุยไป ทองต้องมาละ ฟึบ โอ้โห
อืมทอง
โอ้โห ทองมาแต่ไกลเลย
ทองไง
เฮ้ย โอ้เชียงหลิง
เชียงหลิง
กูไม่ได้ใช้ กูไม่ได้ใช้ โอ้ เนี่ยร้านค้าเนี่ย
เยอะแยะ
3 เม็ดเน้นๆเลยนะเพื่อนนะ
เยอะแยะ
มีอีกได้กี่เม็ดได้อีก2 เม็ด มา
สองเม็ด
5 เม็ดนี่ต้องมาสักครั้งแล้วเหรอลูก เรา ไปกี่รอบแล้ววะจากที่ได้ Ganyu มารอบเมื่อกี้
ไม่ดูนะ
กำลังจะสุ่มแต่มันก็เข้ามากระทันหัน เอายังไม่ขึ้นเหรอยังไม่
ไอ้รุ่นไม่บอกไม่กล่าวนี่
รีโอเคมา ครั้งหนึ่ง ฟึบ สีทองทองมาทองมาอ๋อทอง
สีทอง
ทองคำขาวเลยไม่ไรสัตว์
ไก่นะ
คำหยาบ สีทองทอง
ไม่สุภาพเลยนะตัวอย่างที่ไม่ดี
สีทองทอง สีทองทองลูก ทองคำขาว สีทองทองนะลูกนะ
ไปใช้เลย
Ganyu Ganyu อ๋อ
ม่วง
เปลี่ยนขึ้นไปอีกนิดก็ไม่ได้เหรอ ดาบเพื่ออะไรนี่
<laughs>
ดีหรือเปล่าไม่รู้ช่างมัน2 เม็ด ต้องมาละต้องมาละ ฟึบฟึบ อ๋อ อีกแม็ดนึง มาต้องมา ฟึบโอ้ยขึ้นไปอีกหน่อยอีกหน่อยนึง เชียงหลิง ชัดเจนมากเลยเพื่อนเลย ไม่เหลือเหี้ยแล้ว
ไม่มีวาสนาจะได้ต่อแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วค่าสินสอดไม่เหลือแล้ว